สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยนะครับ จะมาแนะนำรถนะครับ เอส ยู วี หนึ่งคันนะครับ รถสวยๆนะครับ เป็น MITSUBISHI PAJERO นะครับ ตัว สองจุดสี่ GT นะครับ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะครับผม ก่อนเราไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เซลหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมิตซูนะครับสวยๆเลยนะครับปาเจโร่สปอร์ตใช่ไหมครับตัวนี้ปาเจโร่ธรรมดานะครับ สองจุดสี่ นะครับ GT นี่ด้านหน้านะครับ ล้ำมากครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับผมไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกสวยๆเลยนะครับ ช่องลมตรงว่าน้ำนี่ระบายความร้อนได้ดีนะครับผมตัวนี้แม็กอลลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับ สวยงามมาก นี่กระจกโครเมียมคิ้วกันศาสตร์สวยงามมากนะครับคันนี้ นี่ครับผม คันนี้นะครับรถมาได้เดิมๆเลยนะครับ สวยมากมากเลยนะครับ กล้องหลังสวยงามนะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังนะครับ สี่สี่มุมเลยนะครับตัวนี้ นี่ด้านหลังนะครับ กว้างขวางมากนี่ครับผม ด้านในนะครับผมนี่เลยนะครับ สปอร์ตมากครับผม สวยงามเลยนะครับ โซนสวยๆนะครับผม นี่สตาร์ทสวยงามมาก มิตซูบิชินะครับผมปาเจโร่นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ GT เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ปฏิพัฒน์ขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลย